เป็นนางแบบค่ะ
เป็นนางแบบ
ใช่ค่ะส่วน
ถ่ายแบบ sexy มากที่สุดนี่คือระดับไหนบิกินี่หรืออะไร
topless ค่ะไม่แปะ
อ๋อ
ขอให้หนูมีผัว สองสามคนนะคะ
สาธุ แนว
มันจะสวย
สวัสดีค่ะวันนี้คือสวยมากวันนี้นะคะเรานัดเพื่อนจะไปทำบุญดูมันแต่งตัว ดูการแต่งตัวของเขาซะก่อนแล้วดูของเรา <laughs> ไปทำบาปกันแหละโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัด อันนี้แนะนำตัวหน่อยค่ะเป็นใครมาจากไหนเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ค่อยเห็นคนนี้โผล่มาในช่องเราเลย
ค่ะเป็นคนนะคะ
เป็นคนแต่เราเป็นนางฟ้า
ค่ะ เป็นคนสวยค่ะชื่อเจนนี่ค่ะ
เจนนี่ปกติแล้วทำงานอะไรคะรับงานอะไรคะ
ก็รับงานทานข้าวค่ะ
อ่ะฮะ ทานค่ะอุ้ย
เวลา
ถ้าฟ้าไม่ได้ฟ้าไม่ยอมนะคะมีเอาจริงๆเอาแบบจริงจังบ้างสิเอาเหมือนแบบประมาณว่าเราไม่รู้จักกันอะ
ก็เป็นนางแบบค่ะ
เป็นนางแบบ
ใช่ค่ะส่วน
ถ่ายแบบ sexy มากที่สุดนี่คือระดับไหนบิกินี่หรืออะไร
topless ค่ะไม่แปะ
อ๋อ topless คือแบบไม่แปะไม่แปะด้วย
ใช่ไม่แปะ
สามารถไปติดตามผลงานได้ด้วยใช่ไหม
ติดตามได้ค่ะวิภา
แบบมีคนมาขอแบบเคยมีคนมาขอแบบซื้อคลิปอะไรอย่างงี้ไหม
อ๋อมีแต่ไม่ได้ขายค่ะเพราะว่าราคามันยังไม่โดนใจเพราะราคามันยังไม่โดนใจ
เอ้ ย
ราคาโดน
สามคลิปร้อยสามคลิปร้อย
ไม่ดีค่ะคลิปละ20 30
เป็นนางแบบนี้มันมีแบบท่าโพสอะไรอย่างงี้ไหม
ก็มีค่ะ
อย่างสมมติในรถเนี่ยเขาจะโพสยังไง ใช่ไหมเนี่ยเราอะสิ วันนี้เรานัดกันนะไปวัด แล้วคือ
ค่ะน้องขอด้วย
โดยแบบไม่ได้นัดหมายแล้วดูการแต่งตัวของเพื่อนนะคะ คือข้างบนคือเรียบร้อยแล้วแหละแต่ข้างล่างคือสั้นไปหน่อยเนี่ยบอกแล้วว่าให้เป็นตัวอย่างที่ดีการเป็นเน็ตไอดอลเวลาไปวัดให้ใส่ยาวๆแบบนี้เข้าใจไหมแต่ว่าข้างบนนี่คือแบบไม่ตอนแรกอะเราแบบเป็นคนที่แบบไม่มีนมใช่ปะแต่ไม่รู้ทำไมชุดเนี้ยมัน
เออ มันใส่แล้วดูโป๊เนาะ
อยู่ดี
เล่าเหรอ
สถานที่ hang out ที่ชอบไปมีไหม
มี
ที่ไหน
ทองหล่อ
ทองหล่อร้านอะไรบอกได้ไหมร้านอะไร
ชื่อขาวขาวทองหล่อ
ไอ้เหี้ยนั่นมันห้องเรา สวัสดีค่ะ
ไม่เคยออกกล้องเลยอะแบบไม่เคย
ตอนนี้นะคะเราจะถึงวัดแล้วพอจะถึงวัดปุ๊บ
ฝนมันจะมา
ฝนตกเลยค่ะดู ฝนตกไม่เข้าใจเพื่อนมาวัดทำไมต้องแต่งหน้าร้อนผมอะ
ไม่ได้แต่งมันตื่นมาก็เป็นแบบนี้
อันนี้ มีไทยที่ชอบไหมแบบว่าผู้ชายในสเปค เป็นแบบไหนแบบต้องเป็นสัญชาตินะไทยจีนญี่ปุ่น
ก็เป็นอะไรก็ได้ยกเว้นคนไทยอ่ะเป็นอะไรก็ได้ยกเว้นคนไทยอ่ะ
ชอบ คนไทยไม่ดีตรงไหนเราต้องอนุรักษ์ของไทย กินของไทยใช้ของไทย
คนไทยชอบรู้มากใช่
รู้เยอะไม่ดีอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ไม่ดีค่ะมันตามเราทัน
แล้วเราเป็นไงคนต่างชาติชอบแบบรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เออแบบ
ชอบคนจีนตอนนี้ก็คุยกับคนจีนอยู่
นิสัยชอบไง
แม้
<laughs> ชอบ bad bad เหรอ
แม้แต่ว่าไม่ใช่เฮียนะเออก็ เป็น
Look like bad นี่เราจะไปวัดจริงๆนะเนี่ยวันนี้จะไปปล่อยปลานะคะก็ประมาณเดือนหนึ่งก็เข้าวัดประมาณ30วันละ
เออใช่เรามาคนเรา
30วันละที่กิน เป็นวัดที่คนนิยมมากันเยอะมากแล้วคือมีเทพทันใจไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าเทพทันใจก็คือ
ใช่ที่เอามือจิ้มใช่ไหม
จิมใช่จิมปุ๊บอธิษฐานแค่เพียงข้อเดียวเท่านั้น
รวยเท่านั้นค่ะ
ใช่
ขอให้รวย
แล้วก็กลับไปนอนอยู่บ้านเฉยๆเหมือนเธอนะโอ้ยรวยเลยรวยแน่เลย
ใช่ใช่ รวยเดี๋ยวก็รวย
วิแค่เรามาวัดอะได้งานเฉยอะ
จริงเหรอ
เมื่อกี้ไง
พรุ่งนี้มาอีกไหม
ได้งานดีเจเฉยเราเพิ่งจะ comeback กลับมาหลังจากที่ไม่ได้เปิดเพลงมา
เออ
ประมาณ 3-4 ปีแล้วสั่งไว้อันนี้เราสามารถสั่งจองไว้ก่อนได้เพราะว่าที่เนี่ยมาบ่อยมาก เสร็จเรียบร้อยกระโปรงเลอะไปหนึ่งดอกขั้นตอนสำคัญก็คือ เราก็จะต้องไปตรงนู้นนี่เราเจอร้านอาหารนะคะเดินออกมาแค่นิดเดียว
ที่ให้อาหารปลา
คือติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้เรามามีผู้ชายมา support เรากะเพราไข่ดาวแบบไม่เผ็ดอร่อยไหมคะ ยังไม่ได้กินเลยเอาจริงๆนะเราไม่ได้แทบจะไม่ได้สั่งเลยเรารอกินอย่างเดียว <laughs> ให้คนอื่นสั่ง แล้วเราบอกเขาแล้วเราก็ไปเบรกเขาด้วยว่าอย่าสั่งเดี๋ยวอย่าสั่งเนี่ยค่ะเราสั่งมาแบบพอประมาณเพราะว่ากินแค่2 คนคนนี้คือไม่กินอะไรเลย งงมากงงนะ ด้านนี้ดีกว่า ลูกออกมาแล้ว นี่วิงมาทำบุญแบบไม่ได้ใช้เงินตัวเองสักบาทพี่คะ เอาพวงมาลัยวางเฉยๆได้ไหม หรือ ได้
ฮูก้า
ไม่เขาไม่ว่าเราวางตรงไหน
ได้ไปเลยไป นี่ค่ะคนรอเยอะ
I for you นะ
รอไม่ได้แล้วไง
ไม่ เราแค่เอาวางเราไม่ได้ไปแบบน
เอี้อ
เดี๋ยวครั้งหน้ามาใหม่นะคะ แล้วสองคนอะทำให้ฉันอะเหมือนดูแบบเป็นคนผิดวางได้ขออนุญาตเขาแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ใช่เพราะว่าเราไม่ได้เอามือไปเขามาจิ้มที่หน้า
เราไม่ได้รัดคิวเขาเราแค่เดินไป แรกอะไม่ผิด แต่พอสองคนทำสองคนทำแบบ
ตอนเนี้ยกูรู้สึกผิดละ ฉันรู้สึกผิดแล้วใช่ไหม
นี่ฮะหัวเจียวปิ๊ง โอเคนะคะหลังจากที่เราไปทำบุญกันมาเสร็จแล้วเป็นไงบ้างแต่น่าเอาหายไปไหนวะเพื่อน
อิ่มค่ะ
อิ่มบุญหรืออิ่มอะไร
อิ่ม อิ่มอาหารส้มตำไปสองจาน
คือเราไม่สามารถรอได้อะรอแบบว่าจิ้มหน้าผากอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะไปให้แบบ
ไม่สลด
success ให้ได้ เราจะจิ้มตรงเนี้ยมาเดี๋ยวจิ้มให้ค่ะ โอเค
ขอให้หนูมีผัว สองสามคนนะคะ
สาธุ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใครอยากให้เจนี่มาอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย อยากให้พวกเราไปทำคลิปที่ไหน กินอะไรหรือไปเที่ยวทำกิจกรรมอะไรก็ได้ หรือว่าไปบุกห้องเจนี่อย่างเงี้ยคอมเมนต์มานะคะ ไปติดตามผลงานได้ที่ไหนคะ
พิมพ์ตามเลยนะคะวิภาวีประสงค์สุขค่ะ
ไปแล้ว บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายด้วยอยู่
ถ้าจะเปิดร้านที่แบบ
บ๊ายบาย ไม่มีใครบ๊ายบายกับเราเลย ไหนเหรอ
ที่จอด
ตึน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 ให้ทำอะไรก็ทำเว้ย